สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูเฟิร์นในเนื้อหาแคลคูลัสนะคะ ในตอนก่อนหน้านี้นักเรียนได้เรียนการหาปริพันธ์ของฟังก์ชันโดยใช้สูตรไปนะคะ ในวันนี้นะคะนักเรียนจะได้หาปริพันธ์ของฟังก์ชันโดยใช้สูตรต่อจากตอนก่อนหน้านี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ครูขอทบทวนความรู้ของนักเรียนก่อนนะคะ ให้ f เป็นฟังก์ชัน ถ้า f ใหญ่เป็นฟังก์ชันซึ่ง f ใหญ่ prime x เท่ากับ f(x) นะคะสำหรับทุก x ที่อยู่ในโดเมนของ f แล้วจะเรียกฟังก์ชัน f ใหญ่ว่าปฏิยานุพันธ์1ของฟังก์ชัน f ค่ะ ดังนั้นการหาปฏิยานุพันธ์ของฟังก์ชัน f คือการหาฟังก์ชัน f ใหญ่ ซึ่ง f ใหญ่ prime x เท่ากับ f(x) สำหรับ x ในโดเมนของ f และเราจะได้ว่าฟังก์ชัน f ใหญ่ x บวก c เมื่อ c เป็นค่าคงตัวก็จะเป็นปฏิยานุพันธ์ของฟังก์ชัน f ด้วย ซึ่งเรียกว่ารูปทั่วไปของปฏิยานุพันธ์ของฟังก์ชัน f โดยรูปทั่วไปของปฏิยานุพันธ์ของฟังก์ชัน f จะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้ค่ะ ซึ่งอ่านว่า integrate f(x) dx และเรียกสัญลักษณ์นี้ว่าปริพันธ์ไม่จำกัดเขตของฟังก์ชัน f เทียบกับตัวแปร x หรือปริพันธ์ของฟังก์ชัน f เทียบกับตัวแปร x ค่ะ ซึ่งนะคะเครื่องหมายนี้นะคะจะเรียกว่าเครื่องหมายปริพันธ์ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเรียกว่าปริพัฒน์ค่ะ และตรงนี้นะคะจะบอกว่าในการหาปริพันธ์นี้เทียบกับตัวแปร x ค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะเรียกว่ารูปทั่วไปของปฏิยานุพันธ์ค่ะ ต่อมานะคะนักเรียนได้เรียนสูตรการหาปริพันธ์ไม่จำกัดเขตของฟังก์ชันค่ะ ก็จะมีสูตรที่ 1 ค่ะ ถ้า k เป็นค่าคงตัว แล้ว integrate k dx นะคะจะเท่ากับ kx บวก c เมื่อ c เป็นค่าคงตัว สูตรที่ 2 ถ้า a เป็นจำนวนจริง และ a ไม่เท่ากับ-1แล้วนะคะ integrate x กำลัง a dx จะเท่ากับ x กำลัง a บวก 1 ส่วนด้วย a บวก 1 บวก c เมื่อ c เป็นค่าคงตัวค่ะ และสูตรที่ 3 นะคะ ถ้า k เป็นค่าคงตัวแล้ว integrate k f(x) dx จะเท่ากับ k integrate f(x) dx ค่ะ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้นะคะ ในการใช้สูตรที่ 1 ถึงสูตรที่ 3 แล้วลองมาทำตัวอย่างไปพร้อมๆกันค่ะ ตัวอย่างแรกจงหาอินทิเกรต 2.5 dx ค่ะ จากตรงนี้นักเรียนจะเห็นว่า 2.5 นะคะ เป็นค่าคงตัวค่ะ เพราะฉะนั้นจากสูตรที่ 1 ค่ะ นักเรียนจะได้ว่าอินทิเกรต 2.5 dx นะคะ จะเท่ากับ 2.5x บวก c เมื่อ c เป็นค่าคงตัวค่ะ ข้อต่อมาค่ะ จงหาอินทิเกรต x ยกกำลัง 8 dx ค่ะ จากตรงนี้เนี่ยนักเรียนจะเห็นว่า 8 เป็นจำนวนจริงค่ะ แล้วก็ 8 ไม่เท่ากับลบ1ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น จากสูตรที่ 2 ค่ะ นักเรียนจะได้ว่าอินทิเกรต x ยกกำลัง 8 dx ค่ะ จะเท่ากับ x ยกกำลัง8บวก1ส่วนด้วย8บวก1บวก c เมื่อ c เป็นค่าคงตัวค่ะ นั่นก็คือ x ยกกำลัง9ส่วน9บวก c เมื่อ c เป็นค่าคงตัวค่ะ ตัวอย่างข้อต่อมาค่ะ จงหาอินทิเกรต x ยกกำลัง2ส่วน2 dx จากอินทิเกรต x ยกกำลัง2ส่วน2 dx ค่ะ เราสามารถเขียนได้เป็นอินทิเกรต1ส่วน2 x ยกกำลัง2 dx ค่ะ ซึ่งนะคะ1ส่วน2เป็นค่าคงตัวค่ะนักเรียน จากสูตรที่ 3 ค่ะ นักเรียนจะได้ว่าอินทิเกรต1ส่วน2 x ยกกำลัง2 dx จะเท่ากับ1ส่วน2อินทิเกรต x ยกกำลัง2 dx ค่ะ ต่อไปเราจะพิจารณาอินทิเกรต x ยกกำลัง2 dx กันนะคะ เนื่องจาก 2 ค่ะ ตรงนี้เป็นจำนวนจริงนะคะ และ 2 ไม่เท่ากับลบ1ค่ะ จากสูตรที่ 2 ค่ะ นักเรียนจะได้ว่าอินทิเกรต x ยกกำลัง2 dx ค่ะ จะเท่ากับ x ยกกำลัง2บวก1ส่วนด้วย2บวก1บวก c 1เมื่อ c 1เป็นค่าคงตัวค่ะ ดังนั้นนะคะอินทิเกรต x ยกกำลัง2ส่วน2 dx เท่ากับ1ส่วน2อินทิเกรต x ยกกำลัง2 dx หรือเท่ากับ1ส่วน2คูณอยู่กับ x ยกกำลัง2บวก1ส่วนด้วย2บวก1บวก c 1เมื่อ c 1เป็นค่าคงตัวค่ะ ซึ่งจะเท่ากับ1ส่วน2คูณอยู่กับ x ยกกำลัง3ส่วน3บวก1ส่วน2 c 1ค่ะ ซึ่งจากตรงนี้เนี่ยนักเรียนจะเห็นว่า1ส่วน2คูณ c 1ก็ยังออกมาเป็นค่าคงตัวนะคะ เพราะฉะนั้นครูจะขอเขียนแทน1ส่วน2คูณ c 1ด้วย c นะคะ นักเรียนก็จะออกมาเป็น x ยกกำลัง3ส่วน6บวก c เมื่อ c เป็นค่าคงตัวโดยที่ c เท่ากับ1ส่วน2 c 1ค่ะ ตอนนี้นะคะเรารู้จักและได้ใช้สูตรในการหาปริพันธ์ของฟังก์ชันมา 3 สูตรแล้ว เรามาดูสูตรถัดไปกันนะคะ สูตรที่ 4 ค่ะ อินทิเกรต f(x) บวก gx dx นะคะ จะเท่ากับอินทิเกรต f(x) dx บวกอินทิเกรต gx dx ค่ะ ต่อมาเรามาทำตัวอย่างกันนะคะ จงหาอินทิเกรต x ยกกำลัง2บวก 2x dx ค่ะ จะเห็นว่าอินทิเกรต x ยกกำลัง2บวก 2x dx เนี่ยอยู่ในรูปของผลบวกของ x ยกกำลัง2กับ 2x นะคะ จึงสามารถใช้สูตรที่ 4 ได้ค่ะ ซึ่งจะได้เป็นอินทิเกรต x ยกกำลัง2 dx บวกอินทิเกรต 2x dx ค่ะ จากอินทิเกรต 2x dx นะคะ อยู่ในรูป 2 คูณอยู่กับตัวแปร x นะคะ จึงสามารถใช้สูตรที่ 3 ได้ค่ะ ซึ่งจะได้เป็นอินทิเกรต x ยกกำลัง2 dx บวก2อินทิเกรต x dx ค่ะ จากอินทิเกรต x ยกกำลัง2 dx นะคะ และอินทิเกรต x dx อยู่ในรูปตัวแปร x ยกกำลังค่าคงตัวค่ะ จึงสามารถใช้สูตรที่ 2 ได้ค่ะ ซึ่งจะได้เป็นดังนี้นะคะ เมื่อ c 1และ c 2เป็นค่าคงตัว และสามารถจัดรูปได้เป็นดังนี้ค่ะ ซึ่งจะได้เป็น x ยกกำลัง3ส่วน3บวก x ยกกำลัง2บวก c เมื่อ c เป็นค่าคงตัวโดยที่ c เท่ากับ c 1บวก 2 c 2ค่ะ เรามาดูสูตรในการหาปริพันธ์ของฟังก์ชันสูตรถัดไปกันนะคะ สูตรที่ 5 ค่ะ อินทิเกรต f(x) ลบ gx dx นะคะ จะเท่ากับอินทิเกรต f(x) dx ลบอินทิเกรต gx dx ค่ะ มาที่ตัวอย่างกันค่ะ จงหาอินทิเกรต 2x ลบ1ส่วน x ยกกำลัง2 dx ค่ะ จะเห็นว่าอินทิเกรต 2x ลบ1ส่วน x ยกกำลัง2 dx อยู่ในรูปของผลต่างนะคะ จึงสามารถใช้สูตรที่ 5 ได้ค่ะ ซึ่งจะได้เป็นอินทิเกรต 2x dx ลบอินทิเกรต1ส่วน x ยกกำลัง2 dx ค่ะ จากอินทิเกรต 2x อยู่ในรูป 2 คูณอยู่กับตัวแปร x จึงสามารถใช้สูตรที่ 3 ได้ จากอินทิเกรต1ส่วน x ยกกำลัง2 dx นะคะ สามารถจัดรูปได้ค่ะ ซึ่งจะได้เป็น2 อินทิเกรต x dx ลบอินทิเกรต x ยกกำลังลบ2 dx ค่ะ จากอินทิเกรต x dx นะคะ และอินทิเกรต x ยกกำลังลบ2 dx อยู่ในรูปตัวแปร x ยกกำลังค่าคงตัวค่ะ จึงสามารถใช้สูตรที่ 2 ได้ค่ะ ซึ่งจะได้เป็นดังนี้ เมื่อ c 1และ c 2เป็นค่าคงตัวค่ะ และสามารถจัดรูปได้เป็น x ยกกำลัง2บวก1ส่วน x บวก2 c 1ลบ c 2นะคะ และนะคะจะจัดรูปได้เป็น x ยกกำลัง2บวก1ส่วน x บวก c เมื่อ c เป็นค่าคงตัวโดยที่ c เท่ากับ2 c 1ลบ c 2ค่ะ นอกจากนี้นะคะเราสามารถขยายสูตรที่ 4 นะคะ ก็คือ integrate fx บวก gx dx เท่ากับ integrate fx dx บวก integrate gx dx และสูตรที่ 5 นะคะ integrate fx ลบ gx dx เท่ากับ integrate fx dx ลบ integrate gx dx นะคะ ไปในกรณีที่มีผลบวกและผลต่างมากกว่า 2 พจน์ได้ค่ะ จากอินทิเกรตตัวนี้นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าปริพันธ์อยู่ในรูปผลบวกหรือผลต่างของฟังก์ชัน ซึ่งเราสามารถใช้สูตรที่ 4 และ 5 ได้ดังนี้ค่ะ พจน์นี้นะคะจะได้อินทิเกรต fx dx พจน์นี้จะได้บวกอินทิเกรต gx dx และพจน์นี้นะคะจะได้ลบอินทิเกรต hx dx ค่ะ แล้วถ้าเป็นอินทิเกรตตัวนี้เนี่ย นักเรียนจะหาได้อย่างไรคะ นักเรียนก็จะได้ดังนี้ค่ะ พจน์นี้นะคะก็จะออกมาเป็นอินทิเกรต fx dx พจน์นี้นะคะก็จะออกมาเป็นลบอินทิเกรต gx dx พจน์นี้นะคะก็จะออกมาเป็นลบอินทิเกรต hx dx และพจน์นี้นะคะก็จะออกมาเป็นบวกอินทิเกรต qx dx ค่ะ มาที่ตัวอย่างกันค่ะ จงหาอินทิเกรต 3x ยกกำลัง 6 ลบ 2x ยกกำลัง 2 บวก 7x บวก 1 dx ค่ะ จะเห็นว่าปริพันธ์นี้นะคะ อยู่ในรูปผลบวกหรือผลต่างของฟังก์ชันค่ะ จึงสามารถใช้สูตรที่ 4 และ 5 ได้ค่ะ ซึ่งจะได้เป็นอินทิเกรต 3x ยกกำลัง 6 dx ลบอินทิเกรต 2x ยกกำลัง 2 dx บวกอินทิเกรต 7x dx บวกอินทิเกรต 1 dx ค่ะ จากอินทิเกรต 3x ยกกำลัง 6 dx อินทิเกรต 2x ยกกำลัง 2 dx และอินทิเกรต 7x dx อยู่ในรูปค่าคงตัวคูณกับฟังก์ชันของตัวแปร x ค่ะ จึงสามารถใช้สูตรที่ 3 ได้ ซึ่งจะได้เป็นดังนี้ค่ะ จากปริพันธ์ของฟังก์ชัน f เทียบตัวแปร x นะคะ ที่ครูขีดเส้นใต้สีแดงไว้ จะอยู่ในรูปตัวแปร x ยกกำลังค่าคงตัว จึงสามารถใช้สูตรที่ 2 ได้ค่ะ และอินทิเกรต 1 dx สามารถใช้สูตรที่ 1 ได้ค่ะ ซึ่งจะได้เป็นดังนี้ และค่าคงตัวที่ได้จากการหาปริพันธ์ของแต่ละพจน์นะคะ ครูขอเขียนรวมกันเป็นค่าคงตัว c เพียงตัวเดียวนะคะ และสามารถจัดรูปได้เป็นดังนี้ค่ะ นั่นคือ3ส่วน7 x ยกกำลัง 7 ลบ2ส่วน3 x ยกกำลัง 3 บวก7ส่วน2 x ยกกำลัง 2 บวก x บวก c เมื่อ c เป็นค่าคงตัวค่ะ ซึ่งสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนการหาปริพันธ์ของฟังก์ชันโดยใช้สูตรค่ะ ซึ่งสูตรที่ 1 ก็คือถ้า k เป็นค่าคงตัวแล้วอินทิเกรต k dx เท่ากับ kx บวก c เมื่อ c เป็นค่าคงตัวค่ะ สูตรที่ 2 ถ้า a เป็นจำนวนจริงและ a ไม่เท่ากับลบ1แล้วอินทิเกรต x ยกกำลัง a dx จะเท่ากับ x ยกกำลัง a บวก1ส่วนด้วย a บวก1บวก c เมื่อ c เป็นค่าคงตัวค่ะ สูตรที่ 3 ค่ะ ถ้า k เป็นค่าคงตัวแล้ว อินทิเกรต k fx dx จะเท่ากับ k อินทิเกรต fx dx ค่ะ สูตรที่ 4 ค่ะ อินทิเกรต fx บวก gx dx ค่ะ จะเท่ากับอินทิเกรต fx dx บวกอินทิเกรต gx dx สูตรที่ 5 ค่ะ อินทิเกรต fx ลบ gx dx เท่ากับอินทิเกรต fx dx ลบอินทิเกรต gx dx ค่ะ เพื่อเพิ่มความเข้าใจนะคะครูอยากให้นักเรียนเนี่ยลองทำแบบฝึกหัดนี้ดูค่ะ หลังจากจบการเรียนในวันนี้นะคะ นักเรียนก็สามารถหาปริพันธ์ของฟังก์ชันนะคะ โดยใช้สูตรไปทั้งหมด 5 สูตรนะคะ แล้วเจอกันในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ